สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ปุ๊กดีใจมากเลยที่น้องๆทุกคนชอบให้พี่ปุ๊กเล่นเกมนี้นะ ในเมื่อชอบเจ๊ก็จะจัดให้นะจ๊ะ มีคนถามเรื่องดาวอังคารมาเยอะเหลือเกิน จะให้สับทงสับที่อะไรกับโลกเราใช่ไหม เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องดาวอังคารกันก่อนนะคะ ดาวอังคารหรือเรียกสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า Mars Mars มี S ด้วยนะคะ เป็นดาวที่อยู่อันดับถัดจากโลกเรานะคะ นี่โลกเราวงนี้นะคะ แล้วต่อไปก็เป็นดาวอังคารเลย เราจะมาดูที่ดาวอังคารกัน ลักษณะตัวดาวเนี่ย ก็จะเป็นสีออกส้มๆ ตามที่พี่ปุ๊กได้ค้นคว้าข้อมูลมาแล้วนะคะ มันจะมีแร่ธาตุหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆ ไม่ใช่คล้ายอ่ะ คือมันจะเป็นเหมือนกับสนิม เหล็กที่ขึ้นสนิมอ่ะ มันก็จะเป็นสีแดงๆ ใช่ไหมเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีเต็มทั่วไปหมดนะคะ ในดาวดวงนี้ และดาวดวงนี้นะคะ มีน้ำแข็งอยู่ข้างบนตรงขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ของดาวด้วย เดี๋ยวจะพามาดูปึ๊บ นะคะ ที่ขั้วโลกทั้งสอง ของดาวอังคารเนี่ยจะมีน้ำแข็งอยู่ นี่น้ำแข็งอยู่บนนี้ แล้วก็น้ำแข็งอยู่ข้างล่างกระติ้วหนึ่งตรงนี้นะคะ ในดาวนี้ก็จะไม่มีน้ำนะคะ ที่แบบลักษณะเห็นเป็นของเหลวนะคะ จะไม่มี แต่ว่า ตัวน้ำแข็งเนี่ยค่ะ เราสามารถแยกออกมาให้เป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจน เพื่อที่จะให้มนุษย์หายใจได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีมันนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่บนดาวนี้ก็ ไม่เพียงพอค่ะ หายใจไม่ได้นะคะ ต้องใช้ถังออกซิเจน แล้วก็อุณหภูมิบนดาวดวงนี้นะคะ อยู่ที่ -63 องศาเจ้า -63 นี้ฉันไม่ขออยู่ <laughs> มันหนาวมาก มันหนาวเกินไป แล้วก็ ถ้าเกิดสมมติว่าเราขับรถนะคะ พี่ปุ๊กเน้นว่าขับรถ ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าเราขับรถจากโลกมาที่ดาวดวงนี้ ขับรถด้วยอัตราความเร็วที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 100 กว่าๆนิดนึงนะคะ เราจะมาถึงดาวดวงนี้ ใน 1 ปี คือ 231 วันนะคะ เราก็จะสามารถขับรถมาถึงดาวอังคาร ทีนี้น้องๆอยากรู้ว่า เอ๊ะ พี่ปุ๊กครับ ถ้าเกิดเอาดาวอังคารเนี่ยมาไว้สับกับโลกเราเนี่ย คนอาจจะมาอยู่ได้ก็เป็นได้นะ ดาวอังคารไม่มีชั้นบรรยากาศนะคะ ดาวอังคารเนี่ยก็คือเขารับแสงจากดวงอาทิตย์เต็มๆเลย พวกรังสีอัลตราไวโอเลตอะไรที่ทำให้ตัวดำๆเนี่ยแบบรับเต็มๆ ผู้หญิงเดินออกจากบ้านนี่ตัวไม่เกรียมเลยนะ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราให้ดาวอังคารมาอยู่แทนโลก เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะ ทำอย่างนี้ เหมือนจะเรียนรู้นิดนึง เอาดาวอังคาร มาไว้แทนโลกใช่ไหม เอาไว้โคจร นี่นะ นี่คือโคจรของโลกนะ อันเดียวกันนะ ปึ้ง โอเค นี่ดาวอังคาร พี่ปุ๊กเอามาไว้ตรงนี้แล้ว นี่ เห็นไหม นี่ดาวอังคาร นี่ไว้ที่เดียวกับโลกแล้วนะ แล้วเราก็ลบโลกออกไป โลก ลาก่อน โลกออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีดาวอังคารมาอยู่แทนที่โลกเรา แล้วเอาโลกเรามาอยู่แทนดาวอังคาร เดี๋ยว โอเค ก็ต้องเอา โลกเนี่ย มาใส่ในวงเดียวกับดาวอังคารก่อนนะ แป๊บนึงนะ ชึบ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 นี่หมุนให้เท่ากันอย่างนี้นะ ประมาณคร่าวๆ โอเค โลกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ลบดาวอังคารออกไป ปึ๊บ ลาก่อน ดาวอังคาร ของจริง เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เราก็จะมีโลกและดาวอังคาร เราจะดูอะไรก่อนดีเนี่ย เอ้ย ไม่น่าเล่นพร้อมกันเลย เราจะมาดูดาวอังคารก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดเขามาหมุนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับโลกเราจะเกิดอะไรขึ้น รู้สึกอุ่นแล้วใช่ไหมล่ะ ดูขั้วโลกก่อนนะ ดูขั้วโลกก่อน ฮึบ เกิดอะไรขึ้น หมุนไป <chuckles> อย่างรวดเร็ว เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนสีนิดนึง ใช่ไหม มันเปลี่ยนสีนิดนึงใช่ปะ ฮึบฮึบฮึบ พี่ปุ๊กว่าในเกมนี้มันคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากหรอกมั้ง ยังดูเหมือนเดิมนะ พี่ปุ๊กว่า เพราะตัวเกมเขาอาจจะยัง เอาภาพจากดาวอังคารมาอยู่ไง มันยังเป็นภาพของดาวอังคารอยู่ พี่ปุ๊กว่าตัวเกมมันไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นว่ามันจะเปลี่ยนยังไง อาจจะเฉพาะโลกอะค่ะ ถ้าโลกอาจจะเปลี่ยนแบบเป็นน้ำแข็งไง นี่ไง เห็นไหม โลกจะเปลี่ยนเลย โลกมาอยู่ในแทนที่ดาวอังคารนะคะ โลกก็กลายเป็นน้ำแข็งไปเลย ทั้งโลกเลยนะคะ โอ้โห ไปดูซิ อุณหภูมิโลกตอนนี้ นี่นะคะ อุณหภูมิโลกอยู่ที่ -49 องศา โอ้โห โลกกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดโลกมาอยู่ในตำแหน่งของดาวอังคาร แล้วถ้าเกิดดาวอังคารล่ะ ดาวอังคารอุณหภูมิที่เท่าไหร่ ดาวอังคารอุณหภูมิที่เท่าไหร่ ดาวอังคารอุณหภูมิอยู่ที่ -11 องศา เหตุไฉนเธอถึง-11 องศา ก็หนาวน้อยกว่าเดิมนะ ปกติเธอ-63ใช่ไหมล่ะ ใครจะรู้นะ เห็นแดงๆอย่างเงี้ย หนาวหนาว นี่มันรอยอะไรเนี่ย รอยเหมือนกับโดนอะไรกระแทกกระแทกกระทูดมา เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะส่งน้ำเข้าไปให้ดาวอังคารนะคะ เพื่อจะ ช่วยทำให้ดาวอังคารชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึง ซึ่งดาวนี้จะมีแต่น้ำ ใส่น้ำเข้าไป ดาวน้ำนี่เราจะส่งน้ำเข้าไปให้ดาวอังคารนะคะ จะได้ชุ่มชื้นมั่ง ช้าๆจ้ะ ช้าๆ อึ๊บ อึ๊บ เราใส่น้ำเข้าไปให้นะคะ <laughs> มันจะระเหยไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ หลังจาก ดาวอังคารเรามีน้ำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ฮึบ หมุน นี่ น้ำเริ่มละ ความร้อนเริ่มดีขึ้น โอ้โห เฮ้ย ใส่เยอะไปหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามหาสมุทร เห็นไหม มันเริ่มมีสีฟ้าๆแล้วนะคะ ดาวอังคารเรา มีสีฟ้าๆ แล้วก็มีก้อนเมฆด้วย เพราะว่าน้ำระเหยออกมาเป็นก้อนเมฆ เฮ้ย ผ่านไปหลายปีเราก็ยังเห็นบาดแผลของการชน พุ่งชนครั้งนั้นอยู่ แต่ว่าดาวอังคารของเราตอนนี้ก็คือมีน้ำปกคลุมเต็มไปหมด แล้วก็มีก้อนเมฆด้วย แต่ว่าที่ยังดูแบบเหลืองๆอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ ดูแบบ ส้มๆอยู่ ก็เพราะว่า มันยังมีแร่สนิม สีส้มๆอยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าโลกของเรานะคะ ใหญ่เท่าดวงอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพี่ปุ๊กขอเช็คที่ดวงอาทิตย์ก่อนนะคะ ขอโทษทีน้องๆเคยบอกว่า ขยายขนาดได้ไหมคะ แล้วพี่ปุ๊กเคยตอบไปว่าไม่ได้ แต่ว่า <laughs> มาเช็คแล้ว มันได้จริงด้วย โทษที โอเค งั้นพี่ปุ๊กจะลอง ตอนนี้ ดวงอาทิตย์นะคะ อยู่ที่ 702098 โอเค 702098 enter ปึ๊บ อ้าว ทำไมโลกเป็นอย่างเงี้ย Earth Nova เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย พี่ปุ๊กก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ทำไมโลกเรากลายเป็นอย่างนี้ไปเลย เอ้ย แล้วมันมีอะไรแบบ มันมีพลังสนามแม่เหล็กออกมาด้วยอะ โอ้โห Earth Nova Remnant โอ้ย ดาววีนัส ดาววีนัสเธอหมุนมาหาฉันเลยเหรอ อุ้ย เฮ้ย จะพุ่งชนแล้ว พุ่งแล้ว โอ้โห ดาววีนัสพุ่งชนโลกเราแล้วนะคะ ตายแล้ว เมื่อโลกเราใหญ่เท่าดวงอาทิตย์ โลกเราก็ลุกเป็นไฟ โอ้แข่ง โลกเราแข่งกับดวงอาทิตย์เลยเหรอ เหมือนโลกเราดูดดวงอาทิตย์เข้าไปด้วยนะ มันออกมาจากจุดเดิมเนี่ย โอเค ยอมแพ้ ยอมแพ้ ใหญ่เท่าเธอไม่ได้ ใหญ่แล้วคนในโลกจะตาย เราอยู่อย่างเล็กๆนั่นแหละดีแล้ว <laughs> มันเหมือนพอซ่าเลยอะ โอเคนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่โลกเราใหญ่เท่าดวงอาทิตย์นะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ พี่ปุ๊กจะเปิดอะไรให้ดูให้มันอลังอลังนะคะ เมื่อดวงจันทร์ 25 ดวง ชนกับโลก 25 ดวง
ว้าว
แล้วโลกโคตรเยอะเลย นี่ โลก 25 ดวงนะ เรียงกันอย่างนี้เลย แล้วก็มีดวงจันทร์กำลังชน โอ้โห สวยงาม สวยงาม อ้าว เฮ้ย แล้วมันก็บีบมาตรงกลาง โอ้โห แล้วมันก็ค่อยๆบีบลงมาตรงกลาง อันนี้โลกดูดกันเองแล้ว โลกดูดกันเองแล้ว ฟืบฟืบ ตรงกลางด้วยอย่าลืม โอ้โห โอ้โห แตก แตกกระจาย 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 แต่ก็ยังเหลือโลกอยู่ อุ๊ย สวยอะ เหมือนพลุเลย <laughs> สวยจังเลย ไหนลองเร่งให้มันแบบว่าพอผ่านไปปุ๊บมันก็จะเย็นลงใช่ไหม เราจะมาดูว่าสภาพมันก็จะกลับไปเป็นโลกเหมือนเดิมหรือเปล่า อ่ะ ฉันรอได้ รอให้มันเย็นลงได้ เริ่มเย็นลงแล้วนะคะ อ๋อ เย็นลงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ก็กลับมาเป็นโลกของเรา แต่ว่า รู้สึกว่าทวีปจะเปลี่ยนไปนะ ทำไมมันดูมีฟ้าๆเหมือนมีน้ำด้วย แล้วก็จะมีแบบว่าเกาะใหม่เกิดขึ้น มีต้นไม้ด้วย เห็นดูเขียว มีเขียวๆเนี่ย แล้วก็กลายเป็นทวีปใหม่ที่มีอุกกาบาต หลุมอุกกาบาตเต็มไปหมดเลย โอ้ก็เป็นโลกใหม่ได้เลยนะเนี่ย โอเค ขอบคุณน้องๆที่ติดตามชมนะคะ พี่ปุ๊กดีใจมากที่น้องๆชอบเรื่องนี้กันนะ เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมาใหม่ เดี๋ยวพี่ปุ๊กก็จะเอามาเล่นให้ดูกัน ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดพี่ปุ๊กทำได้พี่ปุ๊กจะมาทำให้ดูอยู่แล้ว แน่นอน โอเคค่ะ เจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย